สวัสดีสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวแค่น้องบวาสิเป็นอ่าฟังลาวฟังไทยหรือต่างประเทศขอกราบสบายดีนะพี่น้องและสวัสดีวันนี้สาวแค่กาสิพาท่านผู้ชมไปเฮ็ดเมนูแกงเห็ดบดพี่น้องเพราะว่าอ่าสาวแค่ซื้อเห็ดบดมาแกงเนาะคิดอยากเห็ดบดก็เลยมาแกงใส่กบใหญ่พี่น้องมาวันนี้เฮ็ดสู่พี่น้องกินแซ่บๆนำกันพี่น้องวันนี้กบกับน้ำมันหลายหลายเห็ดกะพอดีอ่อนงามนะพี่น้องเนาะอ่ะไปตามไปเบิ่งไปสอบนำกันตอนนี้สแคทหล่นกบไว้อยู่เว้นใหม่มาเลยไปจ้าพี่น้องไปกันเลยกันเลยพี่น้องโอ้โหกินไหมมาเลยพี่น้องว้าว <laughs> พี่น้องดำปีปีคุณแม่อย่าว่ากันเด้ออย่าว่าหนูเด้อตอนนี้กบมันไหม้แล้วบ่เป็นหยังพี่น้องจังสีแหละแซ่บดีเห็นบ่พี่น้องกบเอฟเอฟใหญ่เนาะซะแค่ใส่นี่เด้มื้อนึงซะแค่ต้มน้ำหอนก่อนเนาะพอดีลงไปว่าล่นกบก่อนเนาะซะแค่ก็ป้องลงอีกพี่น้องใส่ผักชีไข่แล้วก็ใส่หัวข่านะพี่น้องเนาะแกงเห็ดบดต้องใส่หัวข่าเด้อพี่น้องจังมันสิแซ่บมันหอมเด้อพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งเห็ดกันเลยพี่น้องตามไปเบิ่งเลย นี่จ้าเห็ดพี่น้องซื้อทั้งหมดนี่สิบพันพี่น้องนี่เห็นบ่สิบพันอ่าสิบพันกะซ้ำสี่สิบบาทเป็นเงินไทยนะพี่น้องสี่สิบกว่าบาทนั่นแหละนี่ นี่กะหลายเติบของเพิ่นอยู่พี่น้องพอกินของเพิ่นอยู่เนาะเพราะว่าเห็ดกับพอดีอ่อนๆงามพี่น้องเห็นบ่นี่ดอกน้อยๆมันก็มีอ่ะสักแค่ก็สิเอาไปล้างเลยนี่แม่ตอนนี้มาทันตานอ๋อน้องกุ้งสบายดีลุงป่าในลูกจะบังพี่น้องเพิ่นหล่มหล่มพอดีนะค่ะสบายดีลุงป่าในติ
ให้สบายดีลูก
โอ้กินบ่คงสุกติดหูดังบ่คงสุกติดหูดังอะแม่ให้กินก่อนเนาะบ่แม่นของกินลูกบ่แม่นของกินเฮ็ดอิหยังก็เป็นของกินหมดโอ้ยสะแค่ก็ลองกบอีกแล้วจ้ะพาไปเบิ่งแล้วก็ลองกบอีกแล้วลงอยู่เลยเลยกบตัวนี้ก็เลยเป็นกบเงาะป่าซะพี่น้องเอ้ยบอกได้เลยว่ากบเงาะป่า <laughs> อ่าตอนนี้สะแขกก็สิทำการล้างเห็ดของเฮาก่อนนะพี่น้องเนาะอ่าผู้ใดเคยกินหรือว่าบ่เคยกินก็คอมเมนต์มาบอกให้พี่น้องเห็ดนี้แหละแซ่บหลายพี่น้องกะบางคนมักบ่คือกันเนาะเห็ดมันก็มีหลายชนิดแต่ว่าแม่สะแขมักเห็ดบดที่สุดหรือว่าเห็ดฟางเนาะแม่เพิ่นมักเห็ดปัวเพิ่นก็มักอยู่แต่ว่าเพิ่นมักเห็ดอันนี้มากกว่าซุปก็แซ่บเนาะเห็ดซุปซุปเห็ดบดนี่ก็โอ้คักเด้อพี่น้องซุปใส่งาโตมันแก่ๆเนี่ยนะพี่น้องก็เอามาล้างซุปเมนูมื้อนี้เฮ็ดเมนูให้พี่น้องเบิ่งตลอดเนาะ นี่เนาะพี่น้องสาวแคก็เอาเฮ็ดใส่ลงไปละโอเคตอนนี้สาวแคก็สีมาล้างเงาะปลาก่อนพี่น้อง <laughs> มาทำการคั่วเงาะปลาจนดำ พุ่นน่ะจะเอิ้นว่าเงาะปลาเลยซะ สังทองเงาะปลาเนาะ รจนา โอ้ สาวแคก็มาแต่โฆษณาพี่น้องเลย อ่ะ อ่ะสาวแคก็สิทำกันเฮ็ดสิ่งน้อยๆบังคาโอ้ย ป้าดพี่น้องสาวแขกขัวกบโตใหญ่ได้บักหลายน้ำมันก็ตอนบักใหญ่พี่น้องน้ำมันมัน ตับมันก็บักใหญ่เนาะพุ่นเนาะได้บักหลายพี่น้องได้ ได้ ขัวกบตัวใหญ่เนาะโอ้สาวแขกเฮ็ดตอนใหญ่เลยพี่น้องหลายไปบ่ หลายดอก
โอ้ก็ลาเลยมั้ย
หลายบ่
เอาใส่ใส่ใส่พ่อ
อืม
เกลือมันบก
โอ้มันกดไปตอนไหนล่ะ อ่ะพี่น้องสาวแขกก็เอากบถอกลงไปเลย
ว่ามันลงหมดเลยสิ
ไปเลย อืม มีแต่สีทางนั้นเลย อ่าสาวแขกทำการตำพริก ปรุงก่อนพี่น้อง นี่เนาะพี่น้องสาวแขกก็ใส่พริกไปเลยพี่น้องใส่พริกไปเลยโอ้สาวแขกมักตำมักพริกบ่ค่อยหมุนเนาะเพราะว่า สาวแขกมักแบบนั้นเห็นตอนลงพริกก็สิมันน่ากินนะพี่น้อง นะ หลังจากนั้นสาวแขกก็ไปตักปลาแดกใส่ปลาแดกกันเลยพี่น้อง นี่พี่น้องใส่ปลาแดกกันเลย ประมาณจองเนาะสาวแขกกา โอ้ยน่ากินล่ะพี่น้อง เนาะแล้วแต่บางทีสาวแขกก็ใส่ปลาแดกก่อนแล้วก็จังใส่พริกเนาะพี่น้องเนาะแต่แล้วแต่แบบจับอันได้ง่ายก็คือเอาอันนั้นก่อนอันนี้สาวแขกก็สิมาใส่ปิ้งนัวพี่น้องปิ้งนัวโอ้โหเดือนนี้แต่ก่อนราคาถุงเจ็ดพันพี่น้องเดือนนี้ขึ้นมาเป็นสิบพันเลยพี่น้อง นี่นะปิ้งนัวนี่ แพงแพงเดือนนี้มีแต่ของแพงๆเนาะ ช่วงนี้บ่เข้าใจคือกัน โอเคสาวแขกใส่ปิ้งนัวไปเลยพี่น้องถอกลงไปมันนึงเนาะ อุ้ยพุ่นนะ น้ำมันป๊อดพี่น้องแสบๆน้ำกันคักๆไอ้ดีมันนี่ น้ำมันมันคักไอ้ดีพี่น้องพุ่นนะ แบบกันกับต้มไก่ต้มเป็ดก็เลยพี่น้องพุ่นนะ อืมจังสีมันก็แสบเลยนะพี่น้องเนาะ อืมอ่ะป้าบ่าให้กบสุกก็พี่น้องหลังจากปรุง เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง สาวแขกกลับไปเตรียมผักกระแยงคือเก่าพี่น้อง ถ้าว่าแกงของอยู่บ้านสาวแขกก็ต้องใส่ผักกระแยงเนาะบ่มีผักกระแยงก็สิเป็นใบแมงลักอะแซ่บส่วนสาวแขกมักแกงใส่ใบแมงลักเนาะ สาวแขกมักอะ นี่พี่น้องมื้ออื่นตอนสายสะแขกกันนะสิเฮ็ดเมนูตำหูบัวนี่พี่น้อง ตำหูบัวนั่นเองเนาะ เซียวของเอื่อยเพิ่นเอามาให้ นี่จ้าพี่น้องสาวแคก็ อ่าพี่น้องอย่าคิดว่าซ่าเด้อจ้ะเด้ออันนี้สิเป็นผักกระแยงเนาะจ้ะเนาะ สาวแคก็สิเอามาเตรียมพร้อมทาใส่ให้กบมันสุกก่อนพี่น้อง อ่านี่สาวแคมาให้เบิ่งนี่เนาะอันนี้สิเป็นข้าวเจ้าแหลกขาวนะพี่น้องเนาะ ก็สิเป็นผักสู่นี่ ผักสู่อยู่ไทยเพิ่นก็เอิ้นว่ากะหล่ำหั่นแหละ นี่พี่น้อง เนาะ อันนี้ก็สิเป็นมะคุงพี่น้องสองอย่าง เพิ่นกะคนในบ้านนี่แหละเพิ่นกะเมียอยู่แถวซองเนาะถ้าว่าแถวซองเขาจะบ่ได้เฮ็ดนามีแต่ปลูกสวนกาแฟหรือว่าอิหยังประมาณนี้เนาะ กะ สะแขกกะเอาเขาไปให้ทั้งสีหน่อยนึงเนาะ พอได้ให้กินกินไปนำกันนะพี่น้องเนาะ แบ่งๆกันกินน่ะนะ ว้าวหอมคือสิเผ็ดคักเว้ย หลังจากนั้นก็ทิมซ่าลงไปเลยพี่น้องโอ้โมเมนพี่น้อง <laughs> อันนี้ก็สิเป็นผักกระแยงนั่นเองนี่เนาะพี่น้องซอแค่ก็สิทำการซีมนะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเอากล่องหน้าพี่น้องอาจสิบ่เห็นชัดเจนนะพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวก็ สิมา อ่าฟังซอแค่ซีมมาสิรสชาติออกเป็นแนวใดนะพี่น้องนะ เป่าก็พี่น้องห่อนะ อืม แซ่บพี่น้องแต่ว่าออกเผ็ดไปน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าสุดยอดเลยพี่น้องสุดยอด อ่าหลังจากสะแขกก็สิตักไปกินแล้วก็สะแขกก็สิถามว่ารสชาติเป็นเอ้าบ่แม่นว่ารสชาติเป็นจั่งใด ถามแบบว่าแซ่บบ่เนาะแบบ พอดีบ่จางบ่เค็มบ่อิหยังประมาณนั้นนะพี่น้องสะแขกทำการตักเลยนะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟกันเลย พร้อมเสิร์ฟกันเลยมามามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อแซ่บๆได้มื้อนี้พี่น้องพูนกบกระโตบางใหญ่มันขนาด เอิ้นพ่อแม่พี่น้องกินข้าวติล่ะ กินข้าวเด้อว่าซั่น สบายดี บ่มีไผสบายดีเลยบ่ได้กินขนมดอกมื้อนี้ กงสบายดีลูกสบายดีลุงป้า
ไม่
กงเพิ่นก็อยากกินน้ำขาวจะไปสิกินได้หรือบ่ใส่พริกหลายพอหลายไปจะได้ถามเมียเลยแซ่บอยู่บ่แม่ เผ็ดไปบ่หรือจะได้
อ้าว
ฮะแซ่บ
แซ่บละแซ่บบ่
แซ่บบ่ล่ะควร
เอามา นี่
แซ่บ
แซ่บบ่เทื่อน อ่ะบอกตามตรงแซ่บหรือบ่แซ่บก็บอก บอกเต้
เออ
เออแซ่บ แซ่บแซ่บอยู่พี่น้องแสดงว่าผ่านอยู่ <laughs> แซ่บบ่นอน เออกบใหญ่แซ่บเนาะ แซ่บบ่กึ่ง แซ่บบ่เออ <laughs> โอเคพี่น้อง
โอ้โห
มามามาพี่น้องเริ่มวันนี้แซ่บๆแกงเห็ดบด
เจอบ่เนี่ย
อันนี้ขากบใหญ่เด้อเนี่ยเด้อ
ผู้ใดไปแก้แมน
อ่าไม่ย่างแกปะ
ผู้ได้สิแก
ขิง
ขิงผู้ใดเก่งใส่ขิง
ตัวบ่ข้าวชุ่ม
ไม่ย่าง
ค่ะ
เออค่ะ มันจะบ่กินให้บ้าจะกินอ่ะ ยายกินเหรอกินไหม อีหยังบ่อยากเผ็ดเนาะใส่พริกหลายหลาย
โอ้
เอาพริกนี่บ่เผ็ดอ่ะ
พอกินทำเนี่ยเป็นเพชรตัวนี้มันแสบ
ซ้ำในแสบแล้วเนาะ ผ่านผ่านเลยพี่น้องแสบบ่กงซ้ำในแสบบ่ลูก เออ
ไม่อยาก
ล้อมเมื่อจะพอหายขนาดบางแว่นฮะ โอเคเอาไปฮะ หล่อมพี่น้องเออไปแต่อีตอนหาย
อีทเลยมันก็เก็บดิ
โอเคพี่น้อง สำหรับคลิปอาหารเย็นก็สิขอจบคลิปลงเพียงเนาะถ้าไผมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนำเด้อพี่น้อง